กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ชาวนาในจังหวัดพิจิตรนะครับ 12 อำเภอนะครับ เดือดร้อนหนักจากปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำอยู่ที่ 6,000 ถึง 7,000 บาทต่อตัน ขายไม่ได้กำไร ทำนามีแต่ขาดทุน เพราะต้นทุนแสนแพง ทั้งปุ๋ยทั้งยากำจัดศัตรูพืช น้ำมัน แล้วยังเจอปัญหาสภาพอากาศ ภัยธรรมชาติซ้ำเติมอีก จึงสุดทนกันแล้ว รวมพลมายื่นหนังสือที่มี 3 ข้อเรียกร้อง ทั้งการขอเงินชดเชยต้นทุนการผลิต ค่าชดเชยกรณีไม่เผาตอซังข้าว และโดยเฉพาะราคาข้าวเปลือกที่แสนจะต่ำในปีนี้ ส่งผ่านทางจังหวัดไปถึงรัฐบาล ให้เร่งแก้ไขด่วน ก่อนอาชีพทำนาจะทยอยล้มหายไป ไม่ต่างจากชาวนาในจังหวัดนครสวรรค์มากันแน่นจาก 15 อำเภอ หลังแบกภาระไม่ไหว แล้วกับภาระการขายข้าวเปลือกที่มีการขาดทุนกำไรไม่มี โดยปัจจุบันราคาต้นทุนการผลิตข้าวต่อไร่อยู่ที่ 6,000 ถึง 7,000 บาท แต่ขณะนี้ชาวนากลับขายข้าวเปลือกได้เพียงตันละ 5,400 ถึง 6,500 บาทเท่านั้น จึงยื่น 5 ข้อเรียกร้องฝากสสทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล หารือกับรัฐบาลในการออกมาตรการช่วยเหลือ โดยสิ่งที่ต้องการอาทิ อยากให้มีโครงการประกันรายได้ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 12,000 บาท หรือจ่ายชดเชยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนไว้ไร่ละ 2,000 บาท รายละไม่เกิน 25 ไร่ หรือมีการควบคุมราคาปัจจัยการผลิต ทั้งปุ๋ย น้ำมัน และเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นต้น เบื้องต้นทั้งสองฝ่ายก็พูดคุยร่วมกัน ก่อนจะมีมติไปหารือกับรัฐบาล เรื่องการขอชดเชยข้าวเปลือกให้มีราคาขายอยู่ที่ตันละ 9,000 บาท พร้อมมาตรการควบคุมราคาปัจจัยการผลิต จึงทำให้ชาวนาพอใจแยกย้ายเดินทางกลับ ก่อนทิ้งท้ายภายในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ ถ้าไม่มีความคืบหน้าจะนัดรวมตัวกัน ก่อนจะยกระดับการชุมนุมกันต่อไป ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ ที่มีนายพิชัย ชุณหวชิร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เตรียมประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด ในวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางแก้ไขเรื่องนี้ ก่อนจะเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือ นบข. ต่อไป และเบื้องต้นก็ได้จัดตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 ไปจนถึงเดือนเมษายนนี้ ใน 8 พื้นที่เป้าหมาย เพื่อดึงราคาข้าวเปลือกให้สูงขึ้น หลังช่วงนี้อินเดียกลับมาส่งออกข้าว อีกทั้งอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ก็ลดการนำเข้าข้าว จนทำให้ข้าวไทยได้รับผลกระทบ ครับ กับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ก็ขอให้ทางรัฐบาลนะครับ รีบออกมาช่วยเหลือ ทำให้ราคาข้าวสูงขึ้น และเยียวยาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ประสบปัญหาขาดทุนจากราคาข้าวเปลือกตกต่ำอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ได้นำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดนะครับ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ